โอเค อันนี้ผมลองถอดออกมาแล้วก็ลองทำความสะอาดดูนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้ว ตอนแรกมันไม่หมุน โอเคนะครับ ก็ทำเหมือนที่เก๋ว่านะครับ ถอดมาแล้วก็เอา น้ำยาฉีด นะครับ โอเค ผมใช้ตัว ทำความสะอาดหน้าคอนแทคฉีดนะครับ ตัวนี้ น้ำทำความสะอาด ส่วนนี้ก็เป็นคราบ อย่างเหนียวเคอะอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นคราบพวกนี้ไปสกปรกข้างใน โอเคนะครับ ก็กลับมาใช้ได้ ก็ลองดูว่าจะใช้ได้อีกสักกี่เดือนกัน โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่กลับเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูว่ามัน พับหรือเปล่า เรียบร้อยครับ กลับมาเสียงดังน่ารำคาญเหมือนเดิมอีกแล้ว